อร่อยมาก ร้านนี้เป็นร้านห่อหมกสามไข่เจ้าดังนะฮะเอาจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะมาก กันยายนเกือบตาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เกือบตายจริงเสียหลักพุ่งชนร้านข้าวมันไก่ฮะลูกเนี่ยกระเด็นออกนอกรถเลยนะ
โอ
ค่ะ
้
แต่เคราะห์ดีรอดอย่างปาฏิหาริย์เลยขอต้อนรับเอยจากชอฉายห่อหมกย่างสามไข่สูตรโบราณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัส
ะ
ะ
ดีค่ะ
นี่เห็นพี่ด้าเป็นไง นี่จะจุกๆ
อร่อยมาก
น่าทานมาก
เลย
เต้นเคยมาตอนแฉแฟร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือเคยมาตอนแฉแฟร์แล้วก็เคยมาอีกหนึ่งรอบ รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้ว
รอบนี้มารอบที่สามแล้วกลับไปทุกรอบเป็นไงครับ
ใช่ค่ะ
ปังทุกรอบไหม
ปังทุกรอบ แล้วคือแบบว่ารอบเนี้ยพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บทีมงานก็คือแบบเป็นห่วงเป็นใยค่ะ ก็เลยแบบให้มาเล่าประสบการณ์แบบรอดตายแบบเหมือนเกิดใหม่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนปาฏิหาริย์เนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะสำเร็จนี่คือผ่านอะไรความเป็นความตายมาเนี่ยกันยาที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
ใช่ค่ะ
เมื่อเดือนกันยาที่ผ่านมา
ไม่นานนี้เองเนาะ
ไม่ไม่นานมาเลย
เรื่องราวคือตอนนี้คือตัวเองออกบูธ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเป็นออกบูธที่ที่ห้างไหน
ค่ะ ก็คือว่าเอยอะค่ะ เป็นเหมือนแบบลูกค้าไปออกบูธที่สระบุรี แล้วก็ลูกค้าอีกคนนึงจะออกที่เดอะมอลล์โคราช
อืมอืม
ค่ะ
ก็คือสองจังหวัดติดกัน โดยปกติแล้วอะเอยก็จะไปทำงานกับลูกน้องสองคน โดยปกติ แต่ว่าวันเนี้ยพอดีว่าเป็นจังหวัดที่ใกล้ๆกันก็เลยชวนทั้งครอบครัวค่ะ
ไปด้วยกันหมดเลย
ไปด้วยกันหมดเลย
อืม
ค่ะทีนี้วันแรกก็คือผ่านไปสระบุรีปุ๊บ อีกวันที่จะเข้าตัวนครราชสีมาค่ะ ก็เกิดรถเสียหลักยางระเบิดค่ะ
อืม
โอ้
แล้วก็คือตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ แล้วทีนี้เหมือน
ฝนตกใช่ไหมตัวเอง
ใช่ค่ะ จะมีแบบฝนตกด้วย แล้วก็คือยังไม่รู้ว่าแบบเกิดอะไรขึ้น มารู้อีกทีก็คือแบบตอนที่ ambulance มาแล้วแล้วเรา
อ๋อตอนนั้นไม่รู้ตัว
อ๋อมันไม่รู้ตัวเอง
แสดงว่าเราไม่
เลย
เลย
รู้สึกตัวเลย
ใช่ไม่รู้สึกตัวค่ะ เพราะว่าคือเอยหลับค่ะ แต่แต่ว่าแฟนน่ะเป็นคนขับรถใช่ค่ะ
ค่ะ คนขับ อืม
ดูสิดูสภาพรถสิ
แล้วลูก
มีลูกด้วย
โอ้โห
ลูกอยู่ในรถด้วย
อืม
ลูกอยู่ในรถด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ใช
นี่สามคน
่
อ๋อ
อ๋อมี
อยู่
อยู่ที่
ลูกสาว
กันสาม
ที่ที่ไปอยู่ด้วยกัน
อ๋อลูกชาย
คน
ตอนนั้น
หมดเลยสามคน
ใช่ค่ะแล้วพี่
ใช่ครับ
อ๋อเหรอได้ลูกชายสามคน
เห็นไหมคะว่า รูปที่ออกมามีเด็กกี่คนคะ
มองไม่ชัดเลยเนี่ย
สี่เหรอ
กี่คนอ่ะ
เนี่ย อันนี้คือภาพสโลว์ที่จะออกมา
อู้ขนลุกอ่ะ
คือจริงๆแล้วอ่ะ เอยอ่ะมีลูกฝาแฝดสามคนใช่
อ่า
ตั้งแต่แรกเลยแฝดสามคน แล้วคือ
อ๋อเขาเป็นแฝดกันหมดเลยสามพี่น้อง
ใช
แฝดสาม
่ แฝดสามธรรมชาติค่ะ
โอ้โห
โดยที่ตอนแรกอะค่ะ คือแฝดสามธรรมชาติ แล้วน้ำหนักน้องอะไม่ดีค่ะ ไม่ดีเลย ก็คือทำให้แบบพอใกล้จะคลอดอะ น้ำหนักก็คือยัง ยังไม่โอเค แล้วเหมือนวีคสุดท้ายที่จะคลอดอะค่ะ เตรียมทุกอย่างครบแล้ว หมอนัดแอดมิดแล้วที่จะคลอด เกิดน้องคนหนึ่ง
หลุด
หลุดออกมา
ไม่ ไม่ ไม่หลุดค่ะ แห้งไปเอง เพราะว่าไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็ไม่ได้เน่าไม่ได้อะไร คล้ายๆเหมือนเสียสละอะค่ะ ให้สอง
ให้อีกสอง
อ๋อให้
คน
คนออกมา
พี่น้องอยู่ได้
ใช่แล้วซึ่งในใบเกิดอะค่ะ ในใบเกิดคุณหมอก็เขียนว่าคนที่เสียชีวิตอะ แฝดคนที่หนึ่งเสียชีวิต
อ๋อคือพี่คนโต
ซึ่ง ใช่ เป็นพี่คนโตชื่อน้องปกปัก
อ่า
ใช่ค่ะ แล้วคนที่รอดก็คือน้องแดนดินกับน้องไม้เมือง ก็คือเป็นคนที่รอด แล้ว เหตุการณ์เนี่ยที่เพิ่งผ่านมาเดือนที่แล้วกันยายนเนี่ยค่ะก็ทำให้เอยเชื่อว่าพี่ปกปักก็ยังมาดูแลน้องอยู่
เพราะในนั้นมีเด็กสามคน
สามคน
อ๋อเหลือเด็กน้อยออกมาสามคนไหนวะ
ใช่ในเด็ก เขาเบอร์อยู่แต่จริงๆเป็นสามคนก็
สามคนครับ
ต้องดูภาพชัดๆ
ขี่หลังกันน่ะ
คือเด็กที่กระเด็นออกมากระเด็นออกมาคนเดียวแต่ว่าภาพที่เห็นน่ะคือเด็ก
สองคน
สองคนกอดกันออก
กอดกันอยู่
เอออีกคนนึงกอด
มา
อ๋อเอ
อยู่
ใช่ไงเห็นไหม
อ๋อ
อ
ล่ะกอด
กระเด็นแค่คนเดียว
กระเด็นคนเดียวค่ะแล้วก็ทั้งค่ะกระเด็นออกมากอดอยู่แล้วรถทับไปอีกรอบหนึ่งด้วย
รถทับไปด้วย
รถทับด้วยใช่ค่ะแต่ว่าน้องไม่แตกไม่หักไม่ไม่เป็นอะไรเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลย อ๋อแต่ภาพที่คนจากกล้องจะเหมือนแบบมีเด็กเด็กปกป้อง
กอดเดี๋ยวคนนึง
เนี่ย
ใช่
ก็อยู่อีกคน
เนี่ย
ค่ะ
นึง
เหมือนอีกคนนึงกอดไว้อ่ะ
กอดอยู่
ใช่ค่ะคือถ้าทีมงานขอแบบอีกรอบหนึ่งตอนที่กำลังสโลว์เลย
อ่ะขอดูอีกรอบสิลูกเจ๊
สโลเลย
นะขอภาพอีกทีค่ะ
เนี่ยเนี่ย
โอ้จริงด้วย
เนี่
จริงๆ
อ่ะ
ยจริงด้วยอ่ะ
ด้วย
อืม
ขนลุกอ่ะ
เหมือนมีเออจริงๆ
ใช่ครับ
เหมือนเป็นคนกอดอยู่กอด
ใช่อีกคนนึง
สองหัว
บอกกอดป้องกันอยู่อ่ะ
อะกอดไว้
ใช่ครับ
จะเป็นสองคนเลยนะคะ
แล้วน้องไม่กระดูกหักอะไรเลย
ไม่แตกไม่หักอะไรเลยค่ะ
แต่ว่ารถทับนะ
นี่ สามสามคนไม่เป็นอะไรเลย
หลังจากนั้นค่ะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ
กระเด็นออกมาก่อนแล้วรถทับ
กระเด็นออกมาเสร็จปุ๊บแล้วรถอะค่ะก็ตามมาทับอยู่ใต้รถแล้วพอเอยรู้สึกตัวขึ้นมาเราก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็หันมาดูลูกนับลูกอะค่ะในรถมีลูกน้องหนึ่งคนลูกเราสองคนเราหายไปไหนวะคนนึง
สามคน
เราก็คิดว่าจังหวะนั้นน่ะลูกไม่น่าอยู่แล้ว
อืม
แบบอะไรสักอย่างแล้วก็คือตรงนั้นนะคะรถเราเราไปชนร้านข้าวมันไก่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรหกร้านตรงนั้นปุ๊บแล้วก็แต่ชาวบ้านอะ
อืมอืม
วิ่งแล้วก็พูดออกมาว่ามีเด็กอยู่ใต้ท้องรถ ใจก็ยิ่งเสียค่ะแบบ
เออ
เอ้ยอยู่ใต้ท้องรถแต่ทีเนี้ยลูกอะร้องพอได้ยินเสียงลูกอะใจก็ชื้นว่าอยู่ลูกยังอยู่นะ
ยังอยู่นะ
ใช่ค่ะก็เลยแบบ เออ จังหวะนั้นเราก็คิดว่าแบบว่า เราแบบ ที่แรกก็เหมือนทำใจแหละว่าอาจจะตายไปแล้วจริงๆเราอะนะอืมแต่ว่าพอรอดออกมาได้ก็ รู้สึก
นี่สภาพรถ
ปลอดภัยใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
สภาพรถ
นี่ก็คือเด็กเด็กแฝดก็อยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
เด็กน้องคนไหนที่อยู่ใต้ท้องรถเหรอคะ
อ่าคืออันนี้เชิญขึ้นมาเลยได้ไหมคะ
คือมาเลยเด็กๆมานี่มาลูกมา
มาลุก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 มา
มาแล้วมา
นี่อูนี่นี่ลูกหมดสาม
นี่
โอ้
คนเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ไล่ๆกันหมด
อู้
จริงๆ
เลย
ตายแล้ว
จริงๆถ้าเกิดรวมตรงนั้นก็มีสี่
มาเลยครับ
จริงๆอะค่ะลูกสี่คนก็คือจริงๆอะ
อ่ะค่อยๆเดินนะลูก
เด็กๆมานี่ลูก
มาตรงนี้ลูกมาตรงนี้มา มายืนข้างหน้าตรงพี่บุโกะนี่มาลูกมา
ยืนข้างหน้ายืนข้างหน้า
หมอดูอะเขาทักหนูว่าถ้าหนูมีลูกสี่คนหนูจะรวย
นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มา มาลูกมา
อืม
แล้วหนูก็บอกบ้าใครจะมีลูกสี่คนท้องสองก็จะทำหมันแล้วตอนนั้นน่ะมีคนโตคนเดียว
อ่า
อืมอ๋อนี่
อ่านี่ต้องมีคนโตคน
อ๋อ
คือคนโต
เดียว
ใช่
อ๋อนี่คือเด็กแฝด
ใช่ค่ะหนูก็บอกว่าหนูจะทำหมันปุ๊บอีกเดือนหนึ่งหนูท้องมาสามให้
มาพร้อมเลยและแบบธรรมชาติด้วย
แปดสามเลย
ธรรมชาติก็คือคือเหมือนได้ยินว่าเราจะทำหมันมั้งก็คือมาเลยครบสี่
ให้มาครบให้สี่ทีเดียวเลย
ใช่ค่ะน้อง
แล้วคนไหนเหรอคะที่อยู่ใต้ท้องรถตอนแรก
อืม
เบบีค่ะคนนี้
นี่คนนี้ คนนี้
ใช่ค่ะคนนี้จะเป็นคนที่หนูออกมา ออกมาเขาก็จำเหตุการณ์ไม่ได้ก็คือไม่มีใครเป็นอะไรเลยมีแค่พี่ชายที่อ่าหัวแตกตรงนี้นิดนึง
อ๋อ หัวแตกนิดนึง
หัวแตกนิดหน่อย
ค่ะ
เนอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็เหมือนกับเธอก็เชื่อว่าลูกคนที่ไม่อยู่แล้วมาช่วย
มาช่วย
ใช่ก็เชื่อว่าเป็นเป็นพี่ปกปักนั่นแหละค่ะ
เพราะว่าในคลิปก็คือมีเด็กกอดจริงๆอ่ะ
ก็เหมือนเด็กกอดเราไว้อ่ะ
ใช่ค่ะแล้วแบบอย่างในรายการช่องอื่นๆที่ได้ได้ออกข่าวค่ะเขาก็อ่านข่าวว่า มีเด็กสองคนกระเด็นออกมาจากรถใช่
เออ
ใช่เพราะเห็น
ค่ะ
เพราะทุกคนเห็นสองคน
เป็นสองคน
ใช่
แต่จริงๆคือคนเดียว
แล้วตัวเอยเองอะค่ะไม่เห็นคลิปจนจนกลับเราอยู่ที่ต่างจังหวัดเนาะแล้วเราเรากลับมาบ้านแม่บอกเมื่อคืนน่ะดูดูรายการนี้
รายการอะไรบอกได้เลยลูก
มีเด็กสองคน มีดูรายการของพี่สรยุทธ์อะค่ะ
อ่าพี่ยุทธสรยุทธ
ค่ะเรื่องเล่าเช้านี้มีเด็กสองคนจริงๆนะหนูก็เลยแบบเฮ้ยจริงเหรอก็เลยแม่แคปไว้หนูก็ไปดูหนูขนลุกเลย
สองคนจริงๆ
ใช่ค่ะก็เลยเชื่อว่านั่นแหละพี่ปกปักรักษาไว้รักษา
พี่ปกปาก
อืม
น้อง
ค่ะ
แน่นอนอาชีพหนึ่งที่เลี้ยงลูกๆมีลูกหลายคนเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเถิบมานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อาชีพที่ทำให้แบบว่าลืมตาอ้าปากทุกอย่างเนี่ยคืออาชีพขายห่อหมก
ห่อ ห่อหมกย่าง
ใช่ค่ะห่อหมกย่างสามไข่ค่ะ
นี่อ๋อสาม
ก็อ๋อสามไข่ก็
สาม
คน
ใช
ค่ะสาม
มาจากสามคน
่
สามผู้ชายสามคนก็คือสามไข
คน อ๋อนี่คือที่มาสาม
่
อ๋อ
ไข่
ใช่ค่ะ
ตั้งตามลูกชายไงหนู
อ๋อสามไข่ก็คือลูกสามคน
ลูกชายสามคน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออ
เป็นห่อหมกย่างสามไข่
ก็มาจากลูกสามคนเนี่ยแหละ
เออ
ล่ะ
ไปเอาสูตรห่อหมกมาจากไหน
คือสูตรห่อหมกอะค่ะก็จะเป็นสูตรแบบโบราณร้อยปีของคุณทวดเลยค่ะ
เนี่ย
อืมสูตรของที่บ้าน
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นสูตรของที่บ้านแล้วก็หลังจากนั้นก็เอามาแบบว่าเหมือน add on หน้าต่างๆขึ้นไป
อืมอืม
เป็นท็อปปิ้งต่างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อย่างวันเนี้ยอ่าสินค้าเวลาออกอีเวนต์นะคะก็จะมีเป็นพวกเป็นข้าวขยำด้วย
ค่ะอ่าอ่า
ข้าวขยำปูขยำกั้ง
ใช่ค่ะซึ่งจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าวัตถุดิบพื้นบ้านของท้องถิ่นชลบุรีของเราเป็นทะเลเรือเล็กอะค่ะ
อุ้ยน่ากิน
อ๋อเธอเป็นคนชลบุรี
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นชล
อ๋อเรือเล็กที่เขาเอามาขึ้นมาฝั่งขายอะนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งอาจจะแบบเนื้อปูดูไม่ไม่ใหญ่มันปูดูไม่ใหญ่แต่เนื้อคือหวานอร่อยเลยใช่ค่ะแล้วก็วันนี้เอออยากมาเสนอเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับ
อร่อย
คาเฟ่นะคะคาเฟ่หรือว่าที่ใดๆก็ตามที่ไม่มีครัวแต่ว่าอยากขายของคาวอะค่ะคือเราจะมีแพ็คแบบสุญญากาศแบบนี้เป็นราคาส่งนะคะ
กี่บาท
ขั้นต่ำขั้นต่ำคือหนึ่งร้อยห่อแล้วก็ราคาส่งที่ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบบาทยี่สิบ
ยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ
บาท อันนี้สามารถเอาไปเมืองนอกเมืองนาได้ไหม
ได้ค่ะก็คือ
นอกอย่างนี้
มันซิลแล้วไง
ซีลค่ะอันนี้คือซีลถนอมอาหารค่ะแช่ฟรีซไปได้เลยเพราะถึงเวลาถ้ามีออเดอร์มาปึ้งเราก็
เออ
ย่างเลย
แค่ ไม่ไม่ต้องย่างค่ะ
ย่าง ทำ
เวฟ
ย่างเรียบร้อยค่ะย่างเรียบร้อยเรียบเรียบร้อย
ยังไงคะ อ๋อย่าง
แค่
แล้ว
ย่างให้แล้ว
เวฟอย่างเดียว
ย่างให้แล้วค่ะเวฟค่ะฉีกซองเวฟปุ๊บแล้วเราก็เอา
เวฟอย่างเดียว
ราดข้าว
ออกมาโปะข้าวค่ะ
อุ้ยสะดวก
ใช่ค่ะสะดวกก็คือ
ขายได้ละสี่สิบเก้าบาท
ใช่ใช่ครับ
สี่สิบเก้าห้าสิบหกสิบ
ก็ได้กำไรแล้วว่า
ใช่ค่ะ
เออ
ก็คือแบบสมมติว่าอ่ะอันนี้มีออเดอร์มาใช่ไหมคะแล้วก็โอเคได้สมมติว่าปุ๊บออกมาก็จะเป็นแบบนี้
อ่ะไม่ต้องแกะลูกไม่ต้อง โอเค
ข้างในเป็นรูปหน้าตายังไงจ๊ะคุณ
นี่ค่ะเราก็แกะออกมาปุ๊บเวฟเสร็จ
ฮะ
ก็จะออกมาเป็น
อุ้ยแต่น่ากินจังเลย
เป็นแบบ
อันนี้คือห่อหมก
ปึ้ง
ห่อหมกโบราณ
อะไร
เป็นจะเป็นห่อหมกปลาอินทรีค่ะ
อ๋อทั้งหมดเป็นเนื้อปลาอินทรี
อืม
ใช่เบสจะเป็นปลาอินทรีเหมือนกันทุกห่อแตกต่างกันแค่ท็อปปิ้ง
อ่า ก็คือท็อปปิ้งมันก็จะมีกั้งมีปูมีปลา
มีไข่มี
ใช่ค่ะ
ถูกต้องไหม
อะไร
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเรากลับมากันดูเมนูเขากันหน่อยอันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะต้องไปกินที่บางแสนนั่นน่ะ
แจงรอน
อันนี้คือแจง
แจง
แจงร้อน
ร้อนค่ะ
ร้อน
อ่า
แจงร้อนที่จะต้องไปกินบางแสนเอ้า
แจงร้อนปลาอินทรี
หนุ่มๆ
นมนมเบื่อไหมลูกมายืนอยู่บนนี้
ไม่ไม่เบื่อนะลูกน้องออกทีวีนะลูกน้องไม่เบื่อครับไม่เบื่อ
เบื่อไหม
ใช่ครับ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวเบรกให้ไปดื่มน้ำดื่มท่าลูกเดี๋ยวกลับมาค่ะ
โอเคเบรกแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ
แน่นอนสิ่งหนึ่งที่อยาก
นี่
ย่างย่างเข้าไป
จะลองกินคือจังรอน
อ่า
อาจางรอนจาง
แจงรอนแม่แจง
แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ย่างเข้าไป
รอนแจงรอน
แจงรอน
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 รอน
แจงรอน
แจงรอน
ไม่ใช่จังนะคะแจงค่ะ
ไม่ใช่จางแระแจงรอน
แจงแจง
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
คล้ายๆห่อหมกอะคล้ายๆห่อหมกเอาไปย่างอะ
มันคือห่อหมกแต่ว่าอันนี้ของชลบุรี
อ่า หนูจะเล่าว่ามันแตกต่างกันยังไงก็คือว่า
ยังไงอร่อยไหม
ตัวแจงรอนนะคะจะแตกต่างจากห่อหมกตรงที่แจงรอนไม่ใส่ไข่จะเป็นเนื้อปลาล้วนแล้วก็มะพร้าวขูดขาวเป็นมะพร้าวทึนทึก
อร่อย
อ๋
ค่ะ
ลองกินอันลองกินอันนี้อ่ะ
อ
แต่ว่าตัวห่อหมกก็คือจะไม่ใส่มะพร้าวจะใส่เป็นกะทิ
เออเออขอลูกหนึ่ง
จ้า
อืม
ถั่วกะทิแทนอันนี้คือความแตกต่างแล้วก็ใส่ไข่ห่อหมกจะนุ่มแจงรอนจะแน่นอ่าอันนี้จำ
อืมอืมอืม
แล้วแล้วห่อหมกร้านคุณมีท็อปปิ้งหน้าอะไรบ้างจ้าคุณฉอฉาย
ง่ายๆ สิบหน้าพรีเมียมเลย
มีสิบหน้าอะไรบ้างจ้า
มีอะไรคะ
ค่ะก็จะมีเป็นเนื้อกุ้งเนื้อกั้งเนื้อป
พี่รุธอรู่อยมาก
หน้าทะเลบางแสน
ทะเลบางแสนคืออะไรจ้า
โอ้ย คืออะไรอ่ะ
ทะเลบางแสนก็คือจะเป็นรวมกุ้งกั้งปูรวมกันไว้ในห่อเดียวกันค่ะแล้วก็สามไข่ค่ะก็จะมีไข่ปูม้าไข่แมงดาไข่ปลาเรียว
อ๋อลอช
อืม
เซียวเนื้อกุ้ง อ่ะไม่ใช่พูดซ้ำไปแล้วค่ะแล้วก็อ่าเป็นหน้า ก้ามปูม้าค่ะ
อ่า
ใช่
และนอกจากนั้น ห่อหมกที่มีหน้าต่างๆและล่าสุดคุณขานี่พี่มดนี่ข้าวยำขยำปูอะไรเนี่ย
ข้าวขยำเหรอลูก
ใช่ค่ะข้าวขยำค่ะมีข้าวขยำปลาทูก็คือว่าวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบจาก
อุ้ย กินเลยอ่ะ
ทะเลบ้านเราเลยทะเลบางพระทะเลหาดวอนทะเลอ่างศิลาค่ะคืออร่อยแน่นอน
อืม
ข้าวขยำปูแล้วมีปลาทูด้วยอันนั้นคือข้าวขยำปลาทู
ใช่ค่ะ ใช่ข้าวขยำปลาทูค่ะ
แล้วกุ้งล่ะจ๊ะ
อันนี้ก็ข้าวขยำกุ้ง
โอ้ยอร่อยแม่สิ
อ๋อเหรอ
มีน่ากินหลาย
เธอดูปลาทูเขาสิ
ค่
ขาย
อย่าง
ะ
จานเท่าไหร่อย่างนี้
อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาท
ปลาทูเจ็ดสิบเก้า
ใช่ค่ะถ้าข้าวขยำกุ้งเอ่อเก้าสิบเก้าบาท
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นข้าวขยำทะเลหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท
ก็โอเคอุทะเลเยอะขนาดนั้นก็ให้เขา
อื ม
ใช่แล้วกุ้งคือจุกอย่างนี้เลย
ไปเถอะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตรงปกทุกห่อค่ะ
วิปลาทูอร่อยมาก
อันนี้คือจะมีเฉพาะเป็นงานอีเวนต์อย่างเดียวถ้าเป็นข้าวขยำ
ครับ ช่วงนี้ออกงานอยู่ที่ไหน
อ่าอีเวนต์ส่วนมากจะเป็น เดี๋ยวจะมีงานของซีคอนสแควร์อันนี้พูดได้เนาะใช่ค่ะ
ค่ะ ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
พูดได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเป็นงานของเฮลิโคเนียค่ะจะเป็นงาน อ่า ยู เอฟ โอ
อ๋
อืมค่ะ
ใช
อ่
อ่ะห่อหมกห่อหมกอย่างไรจะบอกมีสิบกว่าหน้า
ใช่ค่ะ
นะครับก็มีเนี่ยแหละหน้าปูหน้าปลาปลาหน้ากั้ง
ใช่ค่ะ
แต่ทุกอย่างใช้จากปลาอินทรีหมดเลย
ใช่เบสเป็นปลาอินทรีหมดเลยเพราะเป็น
อืม
ค่ะ
วัตถุดิบของชลบุรี
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วเดี๋ยวหนูขอฝากอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้จ้า
ค่ะก็คือว่านอกจากที่เราจะมีเป็นแพ็คสุญญากาศสำหรับร้านอาหารที่ไม่สะดวกทำครัวแล้ว
เออเออ
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัดที่อยากสร้างอาชีพนะคะเอยไม่ได้ขายแฟรนไชส์ไม่ต้องมาลงทุนค่าซื้อแบรนด์ค่าอะไรเลยเปิดบินลัง แรกนะคะก็คือจะได้ร้อยห่อค่ะมีราคาส่งให้แล้วก็จะแถมเป็น
อืม ร้อยห่อก็แค่สองพันบาทเนาะ
ร้อยห่อใช่ค่ะ สองพัน บาทรวมค่าส่งรวมค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สองพันบาท เราก็ไปสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แถม ผ้ากันเปื้อน
ชอฉาย
ให้พักกันเพื่อนไปด้วย
ผ้ากันเปื้อนสอฉายด้วยค่ะก็คือ
คุณก็ไปย่างแต่แต่ถ้าสมมติไปขายตามตลาดนัดแนะนำให้ย่างเพราะคนจะได้เห็นว่ามี
อืมจะได้ดูน่า
ใช่ค่ะ
activity
ทาน
ใช่ก็คือจะเป็นแบบห่อสดสีเขียวๆอะค่ะไปจะไม่ใช่แบบนี้จะเป็นห่อสดสีเขียวอัดน้ำแข็งใส่ลังโฟมไปอย่างนั้นค่ะแล้วก็ไปหาเตาหาอะไรเอง
ไปย่างเอง
แล้วมันเก็บได้กี่วัน
ใช่ค่ะ อ่า เก็บจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าอัดน้ำแข็งอะค่ะก็จะอยู่ได้ สองถึงสาม วัน แต่ว่าลูกค้าส่วนมากที่ทางกรุงเทพอะค่ะที่เขาเป็นแบบเปิด
อืม
Delivery
อืม
ต่างๆอะค่ะเขาก็จะอยู่กันได้ประมาณ สอง อาทิตย์ เพราะว่าเขาลงน้ำแข็งเลยถังน้ำแข็ง
อ่
อ๋
ไอ้ตู้แข็งเลย
าเขาก็ฟีดเปิดไปอะเนาะ
อ
ใช่ค่ะแล้วก็มีลูกค้าอ่าอย่างที่กรุงเทพอะค่ะส่วนมากก็จะขายเป็น Delivery ใช่
อืม
ก็จะรวดเร็วเก็บไว้ได้นาน
ค่ะ
ใช่
ด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะ อ่ะมาแล้วฝากร้านฝากอะไรสักหน่อยค่ะ
อืมรส
ได้ค่ะอ่าร้านชอชายของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ชลบุรีนะคะ เป็นโรงงานผลิตห่อหมกแบบ homemade นะคะพริกแกงออร์แกนิกนะคะ ไม่ใส่สารกันเสียกันบูดใด ๆ เลย แล้วก็ base ของเราทำมาจากปลาอินทรีค่ะ สามารถติดตามได้ที่ Facebook ชอฉายห่อหมกย่างสามไข่นะคะ แล้วก็ TikTok ค่ะ แล้วก็อ่าเป็น ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ Official แอดชอฉาย ซี เอช โอ อาร์ ซีเอช
ค่ะ
เอ วาย แล้วก็เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า นะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะ
รสค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ชีวิต
ท่านผู้ชมครับขอบคุณที่ติดตามรายการแฉมาตลอดสัปดาห์พักผ่อนวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ
ค่ะ
แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์ วันนี้ไปกันก่อนแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ